โอเค เฮ้ย
โหทีเดียวตาย โอ้โห
เฮ้ย เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมว่าอยู่กับผมฟรีเฟรมกับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้เราจะไปเล่นเอาชีวิตรอดในโหมดที่ง่ายที่สุดกับพี่หนิงนะครับ วันนี้เราจะฝึกพี่หนิงในการเอาชีวิตรอดในโหมดง่ายนะครับผมนะ มันไม่ใช่ง่ายแบบอย่างนี้นะครับผมนะ อันนี้ก็คือโหมดปกติแต่มันจะง่ายมากกว่านั้นเว้ย ในเมื่อที่เราสามารถเผาของแล้วของของเราจะสามารถ enchant บวก หนึ่งพัน นะครับผมเฮ้ยเป็นไงล่ะหนิง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ คิดว่ายังไง
มหัศจรรย์มาก
เออ ไปเลย เราไปฟาร์มของก่อนฟาร์มไม้เร็วลุยทำคงทำขวานทำให้เรียบร้อย เราจะเล่นแบบเอาชีวิตรอดแล้วเราก็จะไปฆ่ามังกรในช่วงสุดท้ายนะครับครับเป็นขวานครับเป็นขวานก่อนอย่างแรกเอาไว้ฟาร์มไม้ฟาร์มไม้
เอาพี่แอ๊กมา
ครับเองสิเอา pickaxe มาอะไร
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนี่ให้
ดูดูดิใช้เราเออ
ทำเองก็ได้ฟ้า
เราต้องหาเหล็กมาเยอะๆนะแล้วก็เอาไปเผานะเข้าใจไหมอ๋อโทษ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 
เออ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 
โทษโทษโทษ
<laughs>
มาบังทำไมเนี่ยถึงทำเป็นเตาเผาเป็นหรือเปล่า
เป็น
เอ้ยแต่ทำเตาเผาให้ดูหน่อยเด้มาอยู่กลางนี่กลางกลางหน่อยก็ได้
กลาง
ไปอยู่ทำไมในป่าอ๋อไปขุดหินกันเด้อได้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะหาฟาร์มเหล็กก่อนละกันนะครับผมนะตอนนี้เราก็ต้องหาเหล็กก่อนอย่างแรกนะครับ เพื่อที่เราจะทำเตาเผาเหล็กนั่นเองนะเพราะว่าถ้าเป็นเตาเผาถ่านธรรมดามันไม่สามารถ enchant ได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะลองดูให้ดูนะ แล้วอันนี้ไปปุ๊บ enchant ได้ปะวะอย่าบอก enchant ได้โอ้ไม่ได้นะครับผม <laughs> นึกว่าจะ enchant ได้ไปเสียใจหมดโอเคเดี๋ยวเราไปหาเหล็กแล้วเพื่อมาทำอันนี้ดีกว่าทำเตาเผาเหล็กกันไปไหนหมดวะเนี่ยเน่ง
อ่ะ
มีถ้ำแถวนี้หรือเปล่าเห็นถ้ำสักที่หรือเปล่า
ไม่
เดี๋ยวต้องเข้าสู่ยุคเหล็กให้เร็วที่สุดเพราะว่าเราต้องทำเตาเผาแล้วก็เราต้องรีบจบเกมเราจะทำจบภายใน part เดียวนะครับไม่ใช่ว่าหลายๆ part เป็นเอาชีวิตรอดแบบโหดไงเราจะไม่เหมือน สิบสอง time เออหนิงจะต้องเป็นแบบเทพเจ้า
ไก่ไม่ตาย
Minecraft รองจากพี่นะเข้าใจไหมครับเป็นขวานหินแล้ว pickaxe หินนะครับหนิงเป็นไงบ้างเจอเนื้อเยอะป่ะเอามาเผาเลยเลยนะ
แล้ว ปลาแซลมอนด้วย
เอ้ยนี่แหละจับปลาแซลมอนมากินด้วยก็ดีเฮ้ยเราเจอเหล็กแล้วโอเค
ใช่เหรอ
อ่าเดี๋ยวจะรอรอเหล็กไปก่อนรอเหล็กไปก่อนเราต้องใช้หินถึงเวลสามเลยนะถึงจะถึงจะได้นะหนิงรู้ไหมเออเราต้องเผาหินประมาณสองรอบบอกได้เลยว่า Minecraft อันนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องหาพวกอ้อยพวกอะไรนะเพราะว่าเราสามารถใช้เตาเผา
เราจะวิ่ง
enchant ได้เลยเข้าใจไหม
ใช่แล้ว
สุดยอดปะล่ะรอแบบใจจดใจจ่อแบบโดนโดนนะนั่นยังไงก็ต้องได้นะใจจดใจจ่อมาก
<laughs>
ว้าเราจะได้แบบนี้มานี่เราเราจะได้แล้วเห็นปะเตาเผาเหล็กแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งเราสามารถเอาของเนี่ยอย่างเช่น
ไหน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 
pickaxe เนี่ยไป enchant ในเตาเผาเหล็กได้เว้ยเนี่ยเราจะได้ enchant มึงว่าทำไมเนี่ยไหมสัมผัสอะไรคือไหมสัมผัสวะโชคลาภโอ้ยโชคลาภเก็บไว้ก่อนโชคลาภเก็บไว้ก่อนแล้วก็ขวานไหมสัมผัสมันแปลว่าอะไรวะทำไมมันไม่มีประสิทธิภาพเลยวะเนี่ยเราต้องเผาไปเรื่อยใช่ไหมประสิทธิภาพออกมาดิออกมาเออโอเค
เค ลาบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ทำไมกูไปได้บ้างเลยวะประสิทธิภาพเนี่ยฮะเอานี้ไปเอาเอาไปเผาจนกว่าจะได้นี่นะโอเคเดี๋ยวเราจะลองลงไปขุดข้างล่างดูทุกคนมันจะได้แบบรัวขนาดไหนแล้วก็อย่าลืมหาอาหารให้ด้วยนะนี่เราจะลองดูนะครับผม
อ่าพี่คีปอ่ะ โอ้ได้ประสิทธิภาพ
โอ้ดูดิ ดูดิโอ้โห ดูดิดิโอ้ยังรัวโอเคเราจะได้หาเพชรได้ง่ายๆก็ดีนะพี่ว่าทำสักสองเตาดีเนาะได้ปะนี่
โอ้
เค
รัวมาก
นิ้ง
ฮะ
พี่เบียร์จะบอก
ฮะ
พังแล้ว
ใช่เหรอ
<laughs> พังแล้ว
โอ้ ทำไมจัง
ชิบหายแล้ว โอ้โห ถึงมันจะเป็นประสิทธิภาพพันก็จริงแต่แบบมันคงทนน้อยจริงๆเลยบอกได้เลยว่าน้อยมากๆไหน
ใช่แล้ว
โอเค เอาไปทำเองไปทำเพิ่มไปทำเพิ่มเจอเหล็กเลยทุกคนดูดิ โอ้ยเจอเหมืองข้างล่างอือหือ
ตรงไหนสัมผัส
เน่งแตกอีกแล้ว <laughs> ยา
นี่ไงประสิทธิภาพ
ไหนแน่มามามาเราต้องไปฟาร์มเหล็กเองซะแล้วทุกคนเราต้องหาเหมืองเฮ้ยเหล็กข้างบนหัวไปเห็นได้อย่างไร
เอาไป มีฐานไหม
นี่เหล็ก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 หื
มีฐานไหม
ถ่านเหรอถ่านถ่านเออว่ะถ่านมีอยู่ปะนะ
ขอฐานหน่อย
มาเอาเลยมาเอาเลยตรงเนี้ยถ่านก็อยู่ในตัวไม่ใช่เหรอเอ้ยเราเจอรางรถไฟใต้ดินงั้นเหรอ
โอ้
แล้วทำไมมันไม่มีเหล็กสักที่เลยวะเนี่ยถามจริงเถอะ
อ๋อ
โอ้โหดูดิ เหมืองแบบมันไม่คิดจะมีเหล็กให้เราเลยเหรอถามจริงเถอะนะพี่ฐานโอ้โหดูดิ คือโลกนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นโลกที่หาเหล็กได้ยากนะมันไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกแล้วเหล็กมันมันไม่ spawn ให้เราเองนะทุกคน อืมเอาไปประหยัดตูมเอาอะไรอืมอืมอืมโอเคหลังจากที่เราขึ้นมาจากเหมืองเราก็เหล็กที่เราเจอมาเผา
โอเค ระวังข้างหลังนะ
<laughs> ถึงมันจะบีน้อยแต่มันก็เอออย่างน้อยมันก็มันก็บีแหละนะถึงมันจะบีน้อยก็เถอะทำเตาเผาเพิ่มเออเราจะได้ไม่ต้องแย่งกันก่อนหน้านี้เรา enchant ไอ้นี่ก่อนแล้วกันดาบให้มันได้ฉกชิงก่อนดีกว่าเราไม่มีอาหารเลยทุกคนดูดิอาหารเราแบบแทบไม่มีผมบอกได้เลยว่าการเอาชีวิตรอดครั้งนี้นี่มันช่างยากลำบากเหลือเกินเพราะว่าเหล็กก็ไม่มีอาหารก็ไม่ค่อยจะมีนะเออแถมเรายังต้องมานั่ง enchant ของเพื่อที่เราจะต้องหาของยากทำไมคุณไม่ใส่ถ่านให้หมดแต่คุณจะงกถ่านไว้ทำไม
แป๊บนึงฮ่าฮ่า
เออ ทำจริงๆถ่านแม่งเต็มตัวดูดิมันใส่อยู่เท่าไหร่สองอันให้ตายเถอะเฮ้ยคนเราครับชุดกันดีกว่าคุณมีหนังวัวเท่าไหร่วะ
มีเยอะมาก
เออเยอะมากเลยโอเค โอเคมาชุดหนังนี่แหละมาต้องใช้ชุดหนังแล้วลงไปใต้เบืองนี่แบบโอ้โหสกงและ
<laughs>
skeleton เป็นล้านหนังเราก็สามารถ enchant ได้นะครับเป็นพวกของทนพวกอะไรแบบนี้ได้นะของ part นี้เป็น part ที่ซวยมากๆเลยทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือพวกเหล็กพวกอะไรมันหายากมากๆแล้วอีกอย่างเหมืองมันแทบไม่มีแล้วไปแถวเนี้ยยกเว้นเราจะขุดเหมืองลงไปเองเว้ยเฮ้ยหนามว่ะหนามพันหนึ่งเลยโอเคสะท้อนโอเคเจอกู เจอกูสะท้อนแบบหนักมากอะไรกับหนามนักดาวะเนี่ยเออดิการป้องกันโอเครองเท้าแค่ป้องกันแล้วก็น่าจะโอเคละไปเดี๋ยวเราลงไปโอ้กันระเบิดอีกด้วยโอเคกันคลิปปง
นี้
creeper เรียบร้อยนะฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราลงไปหาเหล็กอีกรอบนึง
ได้เยอะ
อะไร อะไรผมมีคอมคมหนึ่งพันครับมีไหมข้างๆนี้ขอเหล็กหน่อยเถอะพี่โอ้ดูดิ skeleton ยิงทีแบบตายเลยทุกคนแทน โอ้อะไรตีทำไม pickaxe นะครับผมนะโชคลาภนะครับเดี๋ยว ดูนี่นะขุดปุ๊บขุดปุ๊บดู ได้มาเจ็ดอันโอ้โหอย่างเยอะให้ตายเถอะเยอะจะจัด เออได้น้อยจัดอ๋อนี่เลยโอเคอันนี้แบบนี่ไง เออซวยลาบประเด็นเมื่อกี้ซวยลาบไม่ใช่โชคลาภเจอแต่ทองให้ตายเถอะโอ้โหขอเหล็กแต่ได้ทอง ก็เหมืองมันปกติเหมืองพวกนี้มันจะมีแบบพวกเหล็กพวกอะไรเยอะแยะเลยใช่ปะ ไม่มีจริงๆเนี่ยเจอละก่อนแรกโอ้โหบ่นปุ๊บมาปั๊บ บ่นปุ๊บได้มาปั๊บเลยนะ เราให้หนิงอ่า enchant ของรอจากข้างบนนะทุกคนนะเออหนิง enchant พวกอ่าหนังพวกอะไรไว้รอก็ได้ไม่เป็นไรหรอกพวกของหนังพวกของอะไรคุณอ่ะคุณจะได้โอ้โอ้ยโอเคพอแบบเราบ่นเรื่องเหล็กมึงมาซะเยอะแล้วทีนี้มาเหมือนประชดให้ตายเถอะ เออจริงๆ โอ้เราลงมาข้างล่างเจอเหล็กแล้วก็ลาวาตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราได้เหล็กมาเพียบเลยเราจะสามารถในการทำ ทั่งและที่ enchant ได้นะทุกคนนะโอเคเราก็ได้เหล็กมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราเผาเหล็กกันเลยแล้วกันทุกคนนะเพื่อที่เราจะได้เหล็กที่หลายๆแบบขึ้นมาแล้วก็เอาไปเนี่ยเดี๋ยวเราเผาเหล็กก่อนแล้วกันนะฮะ
ใช่แล้ว
โอเคนะเด็กเนี่ยตอนนี้เราได้ทั่งมาแล้วเว้ยเด็กเราสามารถรวมอุปกรณ์ได้เว้ยบอกได้เลยว่าอุปกรณ์นี่เราสามารถรวมได้นะอย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวเราจะเอา
ว้า
pickaxe โอ้โหโชคลาภเราอยากได้อยู่โอเคเนี่ยเรามีเหล็กเรามีเหล็กใช้ฟรีอยู่ถึงจะน้อยก็เถอะ <laughs> เออลองทดลองดูลองลองดูเผื่อได้อะไรดีๆ
นี้ ทดลองสิ อู้ได้โชคลาภสาม
ใช่หรอ
ใช่
ฮะ
ได้โชคลาภเอ้ยประสิทธิภาพ
โอ้ได้ประสิทธิภาพแบบนั้นเหรอเอามันรวมกันไม่ได้เหรอใจว่าเราไม่สามารถจะรวมได้เหรอเดี๋ยวลอง pickaxe สักอันนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะปุ๊บเผาดูดิเผื่อมันจะได้ดีไอดีๆเขาบ้างคงทนมาดีเดี๋ยวเราจะลองเอาคงทนไปรวมกับอันนี้ดูมันจะได้ปะได้เป็นอ๋อ คงทนสามงั้นเหรองั้นมันก็ไม่ค่อยดีดิแสดงว่าเราต้องเน้นจำนวนไว้ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเพชรกันเลยดีกว่าทุกคนเน่งเน่งเน่งพี่เจอเพชรแล้วเน่งโอ้กูขุดมาต้องนาน
ว้าว
นี่เร็วเร็วมาขุดมาขุด
ไหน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 
เนี่ย
ไหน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 
นี่เอาดิไปเอาดิไปเดี๋ยวเราจะได้ชุดเพชรกันแล้ว
มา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 
เออดีแหละเราต้องแบบโหดมากเลยแหละเราถ้าเราได้เพชรมาเราจะเอาเป็นชั้น
โอ้กี่บล็อกโอ้
ลองขุดมาเร็วเร็วเร็วขุดได้หมด ขุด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 เออโอ้ได้เท่าไหร่
โอ้ โอ้ได้สองกองเลย
โอเคโอเคขุดไปอีกขุดไปอีกเดี๋ยวเราทิ้งของก่อนกู <laughs> ทิ้งของเพื่อเอาของก่อนจึ๊บจึ๊บทิ้ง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 ไปให้หมดโอ้โหสุดย้อดปะล่ะนี่แหละนี่แหละมาเลยไปเร็วเอาเพชรไปขึ้นไปข้างบนแล้วทุกคนเออนี่แหละเราจะได้
รวย โอ ไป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 
ชุดอุปกรณ์เพชรแล้วทุกคนนี่แหละเออสุดยอดเลยเป็นไงแค่มีโชคลาภอันเดียวเราเจอเพชรแค่บล็อกสองบล็อกมันก็ได้แล้วทุกคนได้มาเพียบเลยนะเน่งเน่งนะเอาเพชรมาเอาเพชรมาเออเราต้องแบ่งกันแล้วก็ทำชุดนะเอาไปทำชุดเหล้าชุดไปเผาซ่าเข้าใจไหมมันจะได้ชุดโหดมาขอให้มันแบบมีหนามกับป้องกันเยอะๆน่าจะดีแล้วก็
นี่นี่ในกล่องในกล่อง
รองเท้าเอาเป็นแบบเอ่อเบาดุดขนนกก็ดีนะพี่ว่าเร็วเร็วนี่แหละเราจะพาหนิงไปสู้กับมังกรไว้นี่จะเป็นครั้งแรกที่หนิงจะสามารถเอาชนะมังกรได้ทุกคนเออนี่แหละอ่าทำให้มันครบทุกอย่างเลยนะก็คือพวกดาบพวกอะไรทำให้ครบให้มันครบไปเลยนะ
โอเค
เอออันเก่าทิ้งไปเลย <laughs> อันเก่ากูทิ้งไปเลยแล้วกันนะอันใหม่ดีเราต้องการอันใหม่มากกว่า <laughs> อันเก่าดีแบบบทประโยชน์ออกมาได้เลยนะบทประโยชน์ไปโอเคจบจบโอ้สุดยอดนี่มันของดีกันชัดๆเด้เดี๋ยวเราจะทำพวก pickaxe พวกดาบไปให้มันเรียบร้อยนะครับทุกคนนะเพื่อที่เราจะได้ไปสู้กับมังกรนะครับเด้ไม่จำเป็นต้องไปหานะเดี๋ยวพี่เสกอ่าไอ้นี่มาเองเลย End Portal ขึ้นมาเองเลยนะครับผมนะใช่ End Portal ปะแม่นก็ทางไปโลกมังกรนะครับเดี๋ยวพี่เสกไปเองแล้วกันเพราะว่าเอ่อน่าจะใช้เวลานานนะในในคลิปนี้นะเออมันพี่ไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาในการหามากเกินไปนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรา โอเคเด็กพร้อมหรือยังที่จะไปสู้กับมังกรนะฮะคิดดีๆนะ
พร้อมพร้อมแล
เอ้
ว
อนะทุกคนดูไว้นะถ้ามันตายนะ <laughs> มันบอกว่าพร้อมเนี่ยทุกคนดูไว้ถ้ามันตายเออ
<laughs> ไม่หรอก
ถ้ามันตายเราเราต้องไปล้อมันในคอมเมนต์นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองอ่าเสกไอ้นี่เข้ามานะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอเกมหมดสักครู่หนึ่ง เน่ง
ฮะ
พร้อมแล้วใช่ไหมโอเคเราใส่ไปเลยครับทุกคนใส่ไปเลยใส่มันครบไป้เลยจึ๊บปุ๊บไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเฮ้ยไปได้ว่ะโอเคพร้อมแล้วยัง
อู ไปเราจะได้ไป
พร้อมแล้วไปไปเลย
หนึ่ง ไป ปิ้ว โอ้ยตก
โคตรโง่เลยทุกคน มึงจะตกทำไมทำไมเนี่ยไอ้ตายเถอะ
<laughs> อ้า ไม่นะ
โอ้โห
ยังไม่ทันไอ้นี่ก็ตายแล้ว
ดูดูทุกคนโอเคเราต้องโซโล่ซะแล้วโอ้โหดิ่งมันตายไปแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย
<laughs>
กูกะแบบพาปัจจุบันพาชนะมังกรมันเริ่มตกมาแต่ตั้งแต่ตรงนี้ทำไมต้องเดินเข้าไปตกด้วยวะเนี่ย โอเคโอ้โหทุกคนดูโอเคไม่เป็นไร ที พี มา ที พี มา ที พี มา เร็ว ที พี มา เออเราต้องให้เขา ที พี มาเพื่อดูเราว่าเราจะสามารถชนะมังกรได้หรือเปล่าทุกคนนะ
โอเค แป๊บนึงนะ
เออที พี มา โอ้ให้ตายเถอะโอ้
เอ๊ะพี่เฟรมต้องโซโล่แล้วทุกคน
เออ โอเคเน่ง เกมบอร์ดเพื่อไปทุบข้างบนให้หน่อยเราจะลองตีมังกรทีเดียวทุบข้างบนหน่อยมะ
โอเค แล้วก็ทีพีใช่ไหม
เออเกมบอร์ดสร้างสรรค์แล้วก็ขึ้นไปทุบอะข้างบนโอ้โหอะไรวะกูนึกว่าจะโหดให้ตายเถอะ
<laughs>
เอาซะเหงาเลยจริงๆเหงาจะจัด เดี๋ยวเจ้ามังกร เนี่ยเราจะลองกับ Enderman ดูนะว่า
ไปทุบตรงไหน
Enderman จะตีเราเข้าหรือเปล่า
ไปทุบตรงไหน
มาเด้พวก Enderman เราจะยืนนิ่งๆ
โอ
<laughs> อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
้
ทำอะไร ทำอะไรอะฮะทำอะไรอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวเราลองลองดูดิดิเราจะโดนไฟตายปะวะ
ไม่รู้
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยได้อยู่นะโดนอยู่โดนอยู่เนี่ย
โอ้
โอเค เฮ้ย
โหทีเดียวตาย โอ้โห
เฮ้ย โอ้อ๋อที่มังกรมันตายก็คือเราเข้าไปนี้ปุ๊บแล้วมันติดสะท้อนใช่ไหมแล้วมังกรตายเลย
โอ้ my god
ผมบอกได้เลยว่าโคตรเกรียนบอกตรงโหดเกรียนจัดแต่ทุกคนอย่าลืมนะ
โอ้
ไปไปพิมพ์ด้วยวายพี่หนิงตายนะครับทุกคน
อย่าบูเบอรี
<laughs> กูจะพามันเข้ามาฆ่ามังกรแต่มันตายอะไรวะเนี่ยโอเคก็คลิปนี้ก็ทุกคนคิดว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับการเผาแล้วสามารถได้ของ
่ เย้
enchant ที่อ่าบวก หนึ่งพัน นะครับผมนะโคตรดีดีจะจัดผิดหวังจริงๆเลยกูเราผิดหวังกับมึงจริงๆเลยหนิงนะบอกได้แล้วโคตรผิดหวังเออมันได้ตายซะตรงนั้นโอ้โหโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะเออสมหน้าสมหน้าวายสมหน้า <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
มึงสมกูสมน้ำหน้ามึง
<laughs>